จักไปเฮ็ดอันใดมันเว้ย บ่เข้าใจคือกันแหละ
นี่วิดีโอ เป็นวิดีโอ
อืม มันก็ต้องอยู่ไร่ บ้านหลังน้อยน้อย สวัสดีค่ะ บ้านเจ๊ญายามแลงๆเนาะค่ะเนาะ ชมบรรยากาศยามมื้อแลง พามาเบิ่งบักมี่ พี่น้อง บักมี่ดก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  ต้นน้อยน้อยก็ดกคักดกแน่ อันนี้บักอึก็อยากเกิดเนาะค่ะเนาะ อันนี้อยู่แบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะ มีความสุขแบบบ้านๆ ฝนก็ตกแรงแรงมื้อนี้พี่น้อง ฝนตกแรงคักหลาย นาวก็โลนเต็มดิน ฝนรึมโพด มื้อนี้ฝนตกแรงแรง ดอกบัว ดอกบัว ป๊าดฝนตกแรง ม่วงหาวบักนาวโห่ สุกหมด ดำหมด สุก ดอกแก้ว นาวก็ดกคักดกแน่ นาวบักหุ่งบักพริกปลูกไว้ท่ากิน ดอกอัญชัน พริกบ่เคยได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อพี่น้อง เป็นหน่วยให้กินก็กิน กล้วย บักค้อ บักค้อ ต้นต่ำต่ำ โอ้ ต้นบักสูงหนึ่ง แต่ว่างานี้มันอยู่ต่ำ ต้นค้อ เยอะแยะมากมาย นี่เนาะค่ะเนาะ บ้านเราสวนเราเนาะค่ะเนาะ ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกกล้วยปลูกอ้อย ปลูกบักหุ่งบักพร้าวพอได้อยู่ได้กิน อยู่แบบนี้ก็มีความสุขดี อยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นความฝันของหลายหลายคน งวดนี้ก็อย่าลืมเด้อ สามสี่หนึ่ง สี่หนึ่งสาม สามหนึ่งสี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเลขของเจ๊ญาเอง นี่ก็เรือนครัวเนาะค่ะเนาะ เรือนครัวที่เราสิเฮ็ดกับข้าวกิน มื้อนี้ก็ซุปหน่อไม้ ต้มบักบวบ ต้มหน่อข่า ก็สิเผาหมากลิ้นไหม้เนาะค่ะเนาะ กินกับซุปหน่อไม้ ได้ไปเลยเถอะ